สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ พบกับช่อง Food for Life กับผมสิทธิโรจน์วิเลิศวิไลวงศ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ ปีใหม่ปีนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ปีนี้เราได้เปลี่ยนชีวิต เราได้เปลี่ยนอะไรไป จากปีที่แล้วบ้างไหมนะครับ แน่นอนครับ สิ่งที่ผมอยากจะมาแบ่งปันพี่น้องในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องปีเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมพี่น้องครับทุกๆปีก่อนจะสิ้นปีนะฮะเรา จะมีความตั้งใจครับที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดี การปรับปรุงรูปร่างตัวเอง แม้กระทั่งการที่เราจะจัดสรรเวลานะครับ กับเรื่องไร้สาระให้มันน้อยลง แต่ไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจใด ๆ ครับ พี่น้องสังเกตไหมครับ บางทีนะสำหรับบางคนนะครับ New Year ก็กลายเป็น New Fail นะครับผมปีใหม่กลายเป็นความผิดพลาดใหม่นะครับผมพอทำไม่ได้เราก็อาจจะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรปีหน้าค่อยเริ่มใหม่ สมมุติว่า สามสิบเอ็ดธันวาเราตั้งใจว่าเราอยากจะลดน้ำหนัก พอวันที่หนึ่งธันหนึ่งมกราปุ๊บเราไปกินหมูกระทะมา อุ้ยลืมลดน้ำหนัก ไม่เป็นไร ปีหน้าค่อยเริ่มใหม่ มันก็เหมือนกับเรื่องราวในพระวจนะในชีวิตเรื่องฝ่ายวิญญาณนะครับ พี่น้องหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเรารู้ว่าเราต้องทำอะไร แต่เราก็ทำมันไม่ได้ อย่างในพระธรรมโรมบทที่ เจ็ด ข้อ สิบเก้าถึงยี่สิบ บอกว่า คือว่าการดีนั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำก็ไม่ได้ทำแต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้าไม่ปรารถนาทำก็ยังทำอยู่ ถ้าแม้ข้าพเจ้ายังทำสิ่งซึ่งไม่ปรารถนาจะทำก็ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเป็นผู้ทำแต่บาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั่นเองเป็นผู้ทำนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างเรารู้ว่า เราต้องทำแต่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ เช่นเดียวกันครับ พี่น้องครับอยากจะหนุนใจพี่น้องในปีนี้นะครับว่าเราจะเริ่มจากท่าทีภายในให้ถูกต้อง เพื่อท่าทางภายนอกเราจะถูกต้อง เหมือนในพระธรรมโรมบทที่ สิบสองข้อสองบอกว่าอย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยอะไรดียอดเยี่ยม เรารู้เรื่องราวพระเจ้าครับ ให้อยู่ใน head เราให้ head ความรู้ของเรื่องราวพระเจ้านั้น รู้จักพระเจ้านั้นตกลงไปใน heart ให้เราได้ตอบสนองออกมาทาง hand head heart hand สามส่วนนี้สำคัญมากนะครับ เราจะเป็นผู้นั้นดีไหมครับ ปีนี้เราจะเปลี่ยนแปลง head heart hand ของเราให้เข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น ให้เป็นเหมือนอย่างพระเยซูมากขึ้น แล้วทำไมเราถึงต้องพยายามเปลี่ยนแปลง เหตุแห่งการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ เราอยากจะมีความสุขมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยใหม่ เปลี่ยนรถใหม่ เปลี่ยนงานใหม่ หรือใกล้ตัวมาหน่อยครับ เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ เปลี่ยนเพื่อให้มีความสุขมากขึ้นครับ พี่น้องครับ แต่พอเราพูดถึงความสุขเราจะนึกถึงสองคำครับคำว่า happiness และคำว่า joy สองคำนี้ไม่เหมือนกันนะครับผม happiness นะครับผม Oswald Chamber ได้กล่าวไว้บอกว่า happiness depends on what happens joy does not หมายความว่า happiness ความสุขของความว่า happiness เนี่ยเกิดจาก happen เกิดจากบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น เช่น ลูกมากอดเรา เรามีความสุข เราเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ เรามีความสุข แต่พี่น้องเคยสังเกตไหมครับ เอาเรื่องโทรศัพท์ก็ได้ครับ ตอนที่พี่น้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ วันแรกๆพี่น้องตื่นเต้นกับมันพี่น้องรู้สึกมีความสุขกับมันแต่พอผ่านไปสักสามเดือนไปไงครับความสุขนั้นหายไปพี่น้องไม่ได้มีรู้สึกมีความสุขกับนั้นอีกแล้วเพราะพี่น้องได้มันมาแล้วแต่กับคำว่า joy หรือสันติสุขนั้นไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่าเรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่านสันติสุขของพวกที่เราให้กับท่านนั้นเราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์อย่ากลัวเลย ความสุขครับพี่น้องเกิดจากการตัดสินใจความสุขเลือกได้ครับผมสุขแบบไหนสุขแบบ happiness หรือสุขแบบ joy หนุนใจสุดท้ายครับในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสามบอกว่าบุคคลผู้เป็นสุขคือไม่เดินตามคำแนะนำของคนอธรรมไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาปและไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย การไม่เดินหมายความว่าไงครับคือการที่เราไม่คล้อยตามคำชี้นำหรือคำสอนผิด การไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาปคือการไม่ทำบาปจนเป็นวิถีชีวิตและการที่เราไม่นั่ง คือเราไม่ลงหลักปักฐานกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องเหมือนในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้บอกว่า ซึ่งที่ปักกับเนื้อหนังคือความตายแต่ปักกับพระวิญญาณคือชีวิตดังนั้นแล้วเราเลือกได้ครับที่เราจะเลือกที่จะยืนจะเดินจะนั่ง ในหนทางใดยังบอกอีกว่าความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์เขาใคร่ครวญธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนผู้ที่มีความปิติยินดีเขาใคร่ครวญธรรมบัญญัติของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนอาจจะไม่ใช่หมายความว่าเราไม่ต้องนอนเลยไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมเราใช้เวลาเรามีเวลาเราจัดเวลาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าอยู่เสมอและสุดท้ายครับเขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารนั้นเขาเป็นเหมือนนั่นหมายว่าเขาคือผู้ที่มีความสุขบุคคลผู้เป็นสุขนะครับเหมือนชีวิตเหมือนต้นไม้ปลูกไว้ริมธารน้ำเกิดผลตามฤดูกาลใบก็ไม่แห้งเหี่ยวทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้นพี่น้องครับต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำต่อให้จะผ่านฤดูแล้งผ่านสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ใบมันจะยังเขียวสดมันจะยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ได้เสมอนี่คือความแตกต่างครับ happiness สุขบนโลกนี้ไม่สามารถเดินคู่ไปกับความทุกข์ได้จะสุขก็สุขจะทุกข์ก็ทุกข์ต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งแต่ joy สันติสุขของพระเจ้านั้นสามารถเดินไปคู่กับความทุกข์ได้ในยามที่พี่น้องยังมีความทุกข์พี่น้องยังมีสันติสุขในพระเจ้าได้เหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำไม่ว่าจะผ่านฤดูกาลใดยังสดใหม่อยู่เสมอสุดท้ายนะครับ อยากจะสวัสดีปีใหม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอยากจะฝากพระธรรมไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบข้อสิบขโมยนั้นมาเพื่อลักและฆ่าและทำลายเสียแต่เรามาเพื่อที่จะให้ชีวิตและให้อย่างครบบริบูรณ์ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่ยังติดตามพระเจ้าอย่างเข้มแข็งและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ในปีนี้และปีต่อๆไปเราจะเปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนพระเยซูให้มากขึ้นสวัสดีครับพระเจ้าอวยพรครับ